ชีวิตคนเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามากอะ งัวออกมาลามมาเลี้ยง ออกมาลามแล้วก็ยังไปหา หญ้ามาสำรองไว้ยามเข้าคอก เมื่อมันกินหญ้าด้วยนี่ หญ้ามันอ่อนโป่งใหม่ถือฝน กินหญ้า หญ้ามันอ่อน กินหญ้าดี นี่แหละความสุขของคน บ้านนอกอีสานเลี้ยงงัว มึงงัวกินหญ้ากิน หยังไปก็โอ้มีความสุข บ่ต้องไปหาความสุขหม้องอื่นดอก ความสุขทางใจ หา เลี้ยงงัว เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกผักปลูกมีไปล่ะ
แห้งเดี๋ยวมันว่างหรอก
อ๋อ
มันติดเตือน
หญ้าโป่งไหม เดี๋ยวงัวหน่อยอยู่ สี่หาโตพี่น้องเอ้ย หายดูอะไรก็ได้ หากินหญ้า นี่ดำมึง นี่ยางมาหาคนไหมล่ะเนาะ กินหญ้ากินหญ้าคนนี้หนึ่งนี่หน่อย นี่หนึ่งก็กินหญ้าดีบ่หยอก นี่หนึ่งก็กิน หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าโตพุ่นเดี๋ยวอยู่หาโต กินหญ้า นี่ดำหน่อย กิน หญ้าโป่งดีกินดีแต่ว่าหังจอบได้แต่เตือนงัวซุ่มนี่ นั่นเป็นอย่างว่าแต่เสียง พวกคาก มันหาไปหลวดน้ำกันเลย บึ้มบั่มหลวด ตาขาเบิ่งมันดู กินหญ้าดูเฝ้าหลายนั่น ลามงัวเอาพ่อเคี่ย เคี่ยประสงค์ เรียกว่าเคี่ยไทยสงฆ์สมุนไพรคือกันเด้อพี่น้องนี่ นี่ เคี่ยไทยสงฆ์บ้านเฮาเอิ้น เคี่ยประสงค์เป็นสมุนไพรคือกัน เวลา เป็นปากหีไก่ ปิดเอา ใบมันออกมาจั่งซี้ มาจำ มาจำว่าเถอะพ่อแม่ปู่ย่าเพิ่นพาว่า เอามาจำปากหีไก่ แล้วก็มีคำว่า ไก่เอ้ยพะนะเพิ่นบอก มึงเอา หีกูกูเอาหีมึงวางสิล่ะเพิ่นว่าว่าเอามาจำผู้เฒ่าผ้าว่าหาเพิ่นตัวบ่ เพิ่นถึงว่าว่าเนาะไก่เอ้ยมึงเอาหีกูกูเอาหีมึงพะนะ จำมาจำปากกันหีไก่เฮานี่พี่โสบนี่ ริมฝีปากว่าเถอะริมฝีปากที่มันเปียมันหยังนี่ เอามาจำเศร้าอีหลีคำ เว้าว่าแบบนั้นก็ได้ เขี้ยไทยสงเขี้ยประสงค์อันนี้มันเขี้ยหางหนู เขี้ยหางหนูดอกนี่ สรรพคุณทางยาก็มีคือกันเมื่อสมุนไพรบ้านเฮาพี่น้อง อันนั้นมันหญ้าคา หญ้าคาก็มีคือกัน หากมันขูดเอาไปต้มเป็นยาพวก ขับปัสสาวะ แก้ กำหนัดอีหยังต่างๆหลายแนว ถ่ายเบิ่งซื้อดอก เอางัวมาลามก็เลยถ่ายเห็น อันนี้บ้านเฮาเอิ้นต้นลำห้าง ต้นลำห้างหรือต้นแมงห้างต้นเสียหมอบเสียหยัง ไปนั่นละสมุนไพรเยอะต้นนี่ สมุนไพรหลายแนวแก้ กรดไหลออกไหลย้อนกระเพาะกระหยังไป ดี เขาเจ้าใบมันก็เอาไปคั่นเฮ็ด ย้อมผมก็ได้ ให้ผมดำใบมันเอาน้ำมัน มาตำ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 ใบ จัก ปิดเอาใบจังซี่จักสิบห้าใบ เอาไปปั่นคันเฮาบ่มีปั่นก็ตำ ใบก็ไอ้บ่แม่นแก่คักเอาใบพ่อ กลางๆ ไปตำใส่โคก เอาน้ำมัน เอาน้ำมันแล้วก็เอามา ใส่ผมงอกผมขาว ดำ ดำขึ้น บ่อึดเที่ยไทยสงแถวแถวบ้านเฮามันบ่อึดเนาะ หลาย อันนี้ต้นเฉียง ผักเขียงบ้านเฮานี่ผักเขียง ผักเขียง นี่เป็นยากันเขาเอิ้น ซื้อยากำลังข้วย ข้วยถึกพะนะ นี่สรรพคุณก็หลายแนว กำลังข้วยถึกเสริมสมรรถภาพอหยังนี่แหละ ต้นใหญ่มันนี่ ต้นใหญ่มันเชี่ยใหญ่มันเป็นหนาม นี่หนามต้นผักเขียง ถ้าให้เบิ่ง บัดนี้กินข้าวเด้บัด งัวลามเราสิไปกินข้าวก็จังสิไปหาหญ้าต่อ ถ้าให้เบิ่งสภาพแวดล้อมเลาะเฮียนเจ้าของซื่อดอก บักแข้งบาดนี้กำลังสิเป็นหมากพุ่มบักใหญ่มึงดู บักแข้งแหมดกดก เขียพ่วงบักแข้ง บักแข้งอะไรได้สิไปสิว่าบักเขียพ่วง <laughs> บ้านเฮาเอิ้นบักแข้ง ปุ่มบักง่ายมึงดูว่ะ กำลังโดกสิตัดไปให้พี่ให้น้องกินอยู่ดอก ถ้าให้เบิ่งผักสวนครัวนี่ปลูก ผักกระเกียวกำลังเกิด นอกกระเกียว สามสี่แปลงนี่ นอกกระเกียวกำลังเกิด แล้วก็ปลูกผักปังแซมกำลังสวยงาม ผักปัง ก็ได้แกงใส่บักหอย ถ้างั้นผักกาดผักกระจ่อน เอาซ้ำนี่เลยเด้อกินข้าวกันบัดหิวข้าวแล้ว สวัสดีครับ